สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้ะ ตอนนี้ กับพ่อคำมอดจ้ะ ขอไปซื้อหมูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หาซื้อหมูก่อนจ้ะ หมูเบิด หมู มื้อเช้านี้ร้านหมูเบิดจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปในตลาดก่อนพี่น้อง เพื่อที่สิเฮ็ดส้มหมูให้ลูกค้าเนาะจ้ะ ที่เพิ่นสั่งเข้ามาตั้งแต่ก่อนพี่มอดปิดวง ส่วนส้มเนื้อทำเสร็จแล้ว เหลือแต่ส้มหมูพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ไป เข้าตลาดกันค่ะ อ้าว วิวทางข้าง ทุ่งไร่ทุ่งนา นะคะ ออกจากอุโมงค์มาแล้วค่ะ บัดนี้ เดินทางเข้าในตัว
งานอยู่นี่บ่
แม่นจ้ะ แต่น้องนนท์บ่รู้ว่าอยู่บ่ แต่มิวน่ะอยู่อยู่ จ้ะ เด้อ น้องมิวเฮ็ดงานอยู่ทางหน้านี่เด้อค่ะ นี่ ตรงนี้ค่ะ ตรงเสาสูงๆ นี่แหละจ้ะ ค่ะ นี่ สถานที่ทำงานของน้องมิวจ้า ไปเนี่ย ไปในเมืองหาซื้อหมู
กินลาบเป็ดบ่
แล้วแต่เจ้าแล้ว กินบ่ล่ะ
จะไปซื้อหมูก่อนเนี่ย
แม่นค่ะ บ้านบัวบ่รู้ว่าสิมีหมูบ่ ซื้อบ้านบัวก็ได้มั้งคุณ หรือจั่งใด
เหลือซุมลอตเตอรี่ก็เบื่อ
จอดนี่ล่ะ
มาติ
เดี๋ยวพี่น้อง บ้านบัวผักเวียน
จนครับ ผมนั่งกินน้ำในเด้อครับ
โอ้ย ให้กินน้ำแหน่จ้ะพี่น้อง นี่ลาบเป็ด ขึ้นชื่อของเขตอำเภอภูเขียวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาแวะมากินข้าวค่ะ พาพี่น้อง
ซื้อแล้ว
มากินข้าวพี่น้องจ้า
ไปซื้อแล้ว ซื้อหลายโพด
<laughs>
หยุดไว้ส่ำนั้นก่อน ใจก็อยากได้นั่นล่ะเงินบ่พอ
หยุดทุกวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ
เอามันอยู่ไสวะ
อันนี้หยุดทุกวันอังคารเด้อ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาอยากมากินลาบเป็ด บ้านบัวผักเวียน หยุดทุกวันอังคารจ้า ถ้าว่านะ นู่น อร่อยจริงนะ จะบอกให้ไปละ ลูกค้าถ้า เที่ยงไปแล้ว บริเวณนี้จะบ่มีที่จอดรถเลยเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นเด้อบ่มีหม้องจอดรถเลยจ้ะ ทางร้านนี้ สิบ่มีหม้องจอดรถเลยค่ะ แล้วก็ จะเบิด บ่เกินบ่ายโมงก็เบิดค่ะ ลาบเป็ดเพิ่นจะเปิด 9 โมงเช้า เปิด9 โมงเช้าจนว่า ของสิเบิดเนาะค่ะ แต่ว่าบ่เกินบ่ายโมงก็เบิดแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนที่สิไปหาซื้อของแวะกินข้าวจักคราวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งค่อยเดินทางกันต่อค่ะ มาแล้ว
ข้าวเหนียว 2 กล่องนะคะ
พี่น้อง
จ้ะ
จ้า
กินหรือยัง
เอ้าบ่ได้เบิ่งนะ
มานั่งกินนำกันมา
<laughs> มานั่งกินเนาะค่ะมื้อนี้
มากินข้าว
เออมานั่งกินนำกันนี่มา
พี่น้องเบิ่งผักเด้อพี่น้องผักหลายหลาย
ไปกินตัวลาบเป็ดอยู่อั่นใกล้ๆบ้านนั่นล่ะพี่น้องห่างเทื่อแบบ มีแขกมาจากทางอื่นจั่งแต่กี้นี่ว่า ปอยฝ้ายยายจื้น ศิลปินทุกคนที่เขามาเยี่ยมยามผมผมก็จะส่วนใหญ่จะพามาอยู่นี่ใช้ร้านนี้สำรองในการดูแล ก็คือร้านลาบเป็ดบัวผักเปียนที่นี่ขึ้นชื่อนะ ครับขึ้นชื่อถ้าใครเคย มากินแล้วเนี่ย จะรู้ว่าหม่องนี่คือ เป็นลาบเป็ดที่อร่อยที่สุดในเขต จังหวัดชัยภูมิหรือภูเขียว มันอยู่ตั้งอยู่อำเภอภูเขียวครับบ้านบัวผักเปียน
<coughs> ห่างจากบ้านเรา
ห่างจากบ้านเราประมาณ2 กิโล ก็จะใช้ตรงนี้แหละเป็นสถานที่สำรองแขก คือบางเทื่อมันเฮ็ดอาหารบ่ทันหาวัตถุดิบเฮ็ดอาหารบ่ทันต้อนรับแขกก็จะพามาหม้องนี้นะครับ แต่ว่าอย่ามาหลังเที่ยงคันมาหลังเที่ยงคือหมดเพราะขายดีมาก
บ่ได้กิน บ่ได้กินค่ะ
ก็จะมีผักสดให้ แต่บ่แพงเด้พี่น้องมานั่งกินจั่งซี้บ่แม่นบ่แพงเด้บ่แพงครับ เทียบเท่ากับ
มีอันนี้ให้ด้วยเนาะ
เรากินอาหารตามสั่งกินก๋วยเตี๋ยวตามธรรมชาติเท่านั้น
มีใบมะกรูดทอด
มาแล้วเนี่ย
นี่มาแล้วค่ะ
หน้าตาเป็นประมาณนี้
อันนี้จะเป็นต้ม อันนี้จะเป็นลาบ ลาบขาวพี่น้อง
เอาอันลาบแดงให้จักจานนะ
จ้าว่าอยู่ถามอยู่ว่ามื้อนี้บ่กินแดง
<laughs>
หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง
อ๋อพี่น้องเด้อ
อร่อยนะถ้าพี่น้องผ่านมาทางบ้านผมนะเดี๋ยวท่านผู้ใด ทานเป็ด ผมจะพามา ให้พี่น้องได้ลิ้มชิมรส เพราะว่าร้านเพิ่นก็
เพิ่นหยุดทุกวันอังคารเด้
หยุดทุกวันอังคาร
แม่นค่ะหยุดทุกวันอังคารค่ะ แซ่บเนาะ
ร้อนๆสุดยอดเลย
เนาะ ผักกะไรค่ะพี่น้องจ้า นี่เต็มมากอันนี้เด้อพี่น้องเต็มมาก ใบมะกรูดทอดกับพริกทอดค่ะ
มากินนี่บ่แม่นหรูหราเด้พี่น้องเพราะว่าราคามันถูก
มักสองอย่างค่ะ ชุดนี้น่าจะ100 กว่าบาทพี่น้องจ้าสองอย่างเลยค่ะ เอามาซื้อหมูเลยเด้อจ้าได้หมูแล้วอยู่ในตลาดสดเลยจ้ะ แวะมาเอาหมูอยู่ ในอำเภอภูเขียวจ้าเอาท่านใดที่สั่งส้มหมูไว้ สักครู่เด้อจ้าเดี๋ยวกลับไปทำให้เสร็จเด้อจ้า ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนค่ะบ่ว่าจะเป็นส้มเนื้อส้มหมู ที่สนับสนุน กับทางช่องต้าวลูกตาล channel หรือเพจส้มบัวคำมอดค่ะสนใจทักเข้าไปที่เพจส้มบัวคำมอดเด้อพี่น้องเด้อ ทักแชทเข้าไปจ้ะเดี๋ยวมีแอดมินเพิ่นคอยตอบนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะพบกันคลิปใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนจ้าสวัสดีจ้า